เสียงค่ะ ตัว L ต้องวางลิ้นไว้ที่ปุ่มเหงือกหลังฟันบนแบบนี้ O เวลาเด็กๆเขาเปล่งเสียงเขาก็เลยได้สำเนียงมากกว่าเด็กที่ไม่ได้เรียน phonics นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างคำนี้คำง่ายๆค่ะ ปกติคนทั่วไปที่ไม่ได้เรียน phonics ก็จะอ่านว่า smile แต่เด็ก phonics เขาจะเก็บหน่วยเสียงย่อยได้ครบค่ะ S M I O smile smile can you smile for me เห็นไหมคะว่าพอเรียน phonics เราได้สำเนียงดีขึ้นจริงๆ ข้อที่ สอง คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมว่าเขาจะเขียนได้นะคะ ต่อให้เป็นคำ unseen word หรือว่า unfamiliar word นะคะ เป็นคำที่ไม่คุ้นตาหรือไม่เคยได้เห็นมาก่อนเนี่ย เขาก็สามารถเขียนได้ค่ะ เพราะว่าเขาใช้หูในการจำด้วยเสียงนั่นเองนะคะ Thursday ถ้าเด็กๆรู้นะว่าแลบลิ้นออกมา เออ thirst เขาก็จะรู้แล้วว่ามีไม่กี่เสียงหรอกนะคะ ที่ใช้การแลบลิ้นนั่นก็คือ th นั่นเอง เออ thirst the a day Thursday ทีเนี้ยเด็กๆก็จะพอเขียน